ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ นี่เลยค่ะล้อกว้าง 8.5 4 ลูกมือ 2 ทุกชุดเลยนะคะ ย้ำนะคะเห็นลายใหม่ๆอย่างนี้นะคะเวล TC กุ๊กไก่ E แบนนะคะนี่ค่ะนะคะ เป็นมือ 2 ทั้งนั้นเลยนะคะ ราคาหลักพันค่ะ หลักพันนะคะ เริ่มต้นที่หลักพันเลยค่ะ นี่ค่ะยางสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะหลักพันมาเริ่มที่ชุดแรกเลยค่ะ ชุดนี้แม็กอีแบนค่ะ กว้าง 8.5 4 ลูกออฟ 35 นะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นเลยค่ะ มือ 2 เหมือนใหม่ค่ะ สวยกิฟเลยนะคะ ยาง 255 50 18 ยางไทยดีสโตนนะคะ ชุดนี้เอาไปราคาเพียง 8,900 บาท แม็กอีแบนสีเทากันหยอดแดง กว้าง 8.5 ออฟ 35 ไม่ล้นการันตีว่าไม่ล้นเลยนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ อันนี้เอาไปราคา 8,900 บาทค่ะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ ยาง 255 50 นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ อีแบนค่ะ เอาไป 8,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะแม็กกุ๊กไก่ค่ะแม็กกุ๊กไก่สีน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ กว้าง 8.5 4 ลูกนะคะ ชุดนี้นะคะออฟ 35 ไม่ล้นเหมือนกันเลยนะคะ ยาง 275 40 18 4 เส้นเลยนะคะ อันนี้นะคะเอาไปหลักพันเหมือนกันค่ะ กว้าง 8.5 กุ๊กไก่นะคะ สีน้ำตาลนะคะ อันนี้เอาไปราคาเพียง 9,900 บาทค่ะนะคะ 9,900 บาทเลยนะคะ นี่ค่ะดอกยางนะคะ นี่ค่ะ เอาไปราคาเพียง 9,900 บาทค่ะ แม็กกุ๊กไก่กว้าง 8.5 ใส่ล้น 6 รูนะคะ 9,900 บาทเท่านั้นเลยค่ะ อันนี้แม็ก TC 005 นะคะ กว้าง 8.5 4 วงค่ะ ยางดอกแน่นๆเลยนะคะ อันนี้ล้อมือ 2 ยางมือ 2 ค่ะนะคะ นี่ค่ะ ยางดอกแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ยาง 255 50 18 หลัง 255 58 นะคะ ปี 20 ค่ะ ยางดอกแน่นมากเลยนะคะ เอาไปใช้ยาวค่ะนะคะ ชุดนี้ค่ะ กว้าง 8.54 ลูกออฟ 35 นะคะ ไม่ยื่นไม่ล้น ล้อมือ 2 เหมือนใหม่ค่ะ สวยกิฟเลยนะคะ อันนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 10,900 บาทค่ะ 10,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีแม็กเวลค่ะ ชุดนี้นะคะ ล้อมือ 2 เหมือนเบิกใหม่ยางปี 24 นะคะ กว้าง 8.54 ลูกนะคะ แม็กเวลกว้าง 8.5 นานๆทีเข้าเลยนะคะ ยาง 255 55 18 ปี 24 นะคะ ดูเลยค่ะ ดอกยางเหมือนเบิกใหม่นะคะ กิฟเลยนะคะ นี่ค่ะ เหมือนเบิกใหม่เลยค่ะ กว้าง 8.5 นะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้ค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ 13,900 บาท แม็กเวลกว้าง 8.5 ยางปี 24 ค่ะ 13,900 บาทนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะมาที่ 5 รูกันบ้างเลยค่ะ อันนี้แม็ก TC 005 นะคะ กว้าง 8.5 4 ลูก กว้าง 8.54 ลูกนะคะ แม็ก TC 005 กว้าง 8.54 ลูกค่ะ ยางเป็นปี 22 นะคะ ชุดนี้รถเก๋งใส่ได้กระบะใส่ได้ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะล้องาน ค่ะ ชุดนี้นะคะ ยางปี 22 ค่ะ เอาไปราคา 19,000 บาทนะคะ 19,000 บาทค่ะ ล้อมือ 2 นะคะ มือ 2 เหมือนใหม่เลย ยางดอกแน่นๆนะคะ ยางปี 22 นะคะ ยาง 235 4 58 4 เส้น ใส่รถ5รู114 นะคะ TC 005 ชุดนี้เอาไปราคา 19,000 บาทค่ะ 19,000 บาทนะคะ ชุดนี้แม็ก e แบนค่ะ สีดำหยอดแดงกว้าง 8.54 ลูก อันนี้ก็ล้อมือ 2 เหมือนเบิกใหม่เลยค่ะ สวยกิ๊บเลยนะคะ ยางปี 22 นะคะ ยางหน้า 245 4 58 คู่หลัง 275 40 18 แต่ล้อกว้าง 8.54 ลูกนะคะ ชุดนี้เอาไปราคา 19,000 บาทค่ะ 19,000 บาทค่ะ ด้านหลังก็มีอีกนะคะสำหรับล้อกว้าง 8.5 ราคา 8,900 ค่ะ อันนี้นะคะเป็น TE 37สีดำนะคะ กว้าง 8.54 ลูก อันนี้เอาไป 8,900 บาทค่ะ แล้วก็มี Mac E Band ค่ะ อันนี้ล้องาน Pro Max นะคะ สีเทากันค่ะ อันนี้เอาไป 8,900 บาทค่ะ อันนี้ E Band สี Blue Limited นะคะ ยาง 255 50 ค่ะ อันนี้ก็เอาไป 8,900 บาทค่ะ อันนี้คือแม็กกว้าง 8.54 ลูกนะคะ ที่ถ่ายให้ชมนะคะ นี่คือกว้าง 8.54 ลูกทุกวงเลยนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ นี่เลยค่ะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 095 119 9659 นะคะ หรือว่า add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็น add ด้วยเบอร์โทรค่ะ 095 119 9659 นะคะ หน้าร้านค่ะ รับ turn ล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะ turn ล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งค่ะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือสำหรับล้อกว้าง 8.5 นะคะ จบคลิปเท่านี้นะคะ ต่อไปค่ะ ด้านหลังค่ะที่ร้านนะคะ มีให้เลือกอีกหลายลายเลย ไม่ว่าจะเป็นล้อออฟโรดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ Mac Extreme ค่ะเพิ่งเข้านะคะ Mac Extreme นะคะ ขอบ 16 ค่ะออฟโรดนะคะ ยาง 265 70 16 นะคะ ปี 20 ค่ะ อันนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะ นะคะ ยางฮันคุกนะคะ 9,900 บาทนะคะ Mac Extreme ค่ะนะคะ ขอบ 16 นะคะ อันนี้ TE 37นะคะล้องานไทยค่ะ ยาง 265 70 16 ปี 21 นะคะ อันนี้เอาไป 19,000 บาทค่ะ ขอบ 16 นะคะ ยางปี 21 สวยๆเลย ล้อสวยๆ ยางสวยๆเลยนะคะสำหรับใครหาออฟโรดนะคะ ล้อสวยยางสวยนะคะ อันนี้แม็กลายดอกไม้นะคะ ยาง 285 75 16 นะคะ ยางปี 20 ค่ะ หรือ 21 เนาะ ยางปี 21 นะคะ ชุดนี้ค่ะ ยางปี 21 นะคะ ดอกไม้นะคะ ยางปี 21 นะคะ ชุดนี้เอาไปราคา 1,900 บาทค่ะ ยางดอกใหญ่ๆนะคะ 1,900 บาทนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีแม็กใบพัดนะคะ ชุดนี้แม็กใบพัดคลิปแดงค่ะ ยางดอก AT 265 60 18 นะคะ มอนเตอร์นะคะ ปี 20 ค่ะ ล้อสวยกิฟเลย ยางดอกหนานะคะ เอาไป 8,900 บาทค่ะ ใบพัดคลิปแดงนะคะ นี่ค่ะ 8,900 บาทนะคะ แม็กแฮมเมอร์ค่ะ ออฟโรดขอบ 16 นะคะ อันนี้เอาไป 9,900 บาทค่ะ แม็กเวล อันนี้ยางปี 22 นะคะ ออฟลึกนะคะ อันนี้เอาไป